เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับเนี่ย วันนี้ผมเพิ่งจะมีเวลาทำคลิปเองนะครับไม่ค่อยว่างเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครหนึ่งที่กำลังเป็นช่วงที่ฮอตฮิตในหมู่สาวตอนนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือโกโจซาโตรุของเรานั่นเองนะครับ
ストライクバターズ。
ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับที่แบบโคตรหล่อและโคตรเทพมากเลยนะครับผมขนาดผมเป็นผู้ชายเองเนี่ยยังรู้สึกหวั่นไหวไปกับเขาเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill ของโกโจซาโตรุดีกว่านะครับผมจะอลังการเหมือนในอนิเมะหรือเปล่านะครับไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผมยาฮู
まだまだ。任せなさい。大丈夫、僕最強だから。雨の手力。そら来い。エントンアマテラス。
術式術式
手出して。まだまだ。
収束発散術式反転。
領域展開。無量空処。ここは無下限の内側。皮肉だよね。全てを与えられると何もできず。
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโกโจซาโตรุจากเรื่องมหาเวทผนึกมารนะครับ เป็นไงกันบ้างครับรู้สึกชอบกันหรือเปล่าสำหรับผมนะผมคิดว่า skill อะไรเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมบวกกับ mod ตัวเนี้ยเพิ่งจะมาได้ไม่ถึงเดือนเองนะครับเอ้ยยังไม่ถึงเดือนเดือนกว่าๆเองนะครับผมตัวละครจากเรื่องมหาเวทผนึกมารก็มีอีกตัวหนึ่งครับจะเป็นอิทาโดริยูจินะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะมารีวิวอิทาโดริยูจิให้ดูกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ